ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เตรียมทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับ ก็ได้เผยกับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ว่าตอนนี้สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับ ได้มีการจองคิวทัวร์คอนเสิร์ตในห้างของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ สาม คิวงานแล้วนะครับ และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้บินเดี่ยวครับทุกคนเป็นศิลปินเดี่ยวที่ต้องบอกว่า on tour ไปกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับนี่คืองานขึ้นห้างครั้งแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ที่จะได้ on tour คอนเสิร์ตรับรองว่าห้างแตกแน่นอน เออ นะครับเนาะสำหรับเถ้าแก่น้อยนะครับ คิดว่าน่าจะมีการจัดกิจกรรมทัวร์คอนเสิร์ตกับพรีเซนเตอร์อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังไม่ทราบนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะได้ on tour ที่ไหนบ้าง จะเป็นทางด้านอาอีสานหรือเปล่า หรือว่า on tour กทม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแส คิดว่าน่าจะเป็นโซนอีสานนะ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ในโซนภาคอีสานใช่ไหมครับทุกคน โอ้โห งานนี้น่าติดตามมากๆครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นการ on tour เดี่ยวครั้งแรกของน้องอุ๋งอิ๋งด้วย อย่างที่บอกครับทุกคนการ on tour เดี่ยวเนี่ยก็เราไม่ต้อง ไปดูงานไหนเลยคือมินิคอนเสิร์ตเลย เราเห็นมาแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลง สิบเอ็ด เพลงรวด แล้วก็entertain แฟนคลับเนี่ยได้ยังอยู่หมัดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนยกตัวอย่างเลยอุ๋งอิ๋งเคยไปห้างแล้ว ห้างแตกมาแล้วกับการไปถ่ายทำนะครับ เอ็ม วี อยู่ที่อุดรขอนแก่นเนาะทุกคนตอนนั้นไปถ่ายทำกังนัมคลินิก เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยมาเกาะขอบกระจกนะครับ เพื่อที่จะดูอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนี่ยร้องเพลงกังนัมคลินิก เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนห้างแตกแน่นอน และอีกหนึ่งงานที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพิสูจน์แล้วว่าอยู่บนห้าง ก็มีแฟนคลับเข้าไปดูนั่นก็คือ งานวัฒนธรรมที่จังหวัดขอนแก่นครับทุกคนที่มีเหล่าบรรดาคณะรัฐมนตรีมานั่งชมในวันนั้นนะครับเรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็แห่มาหาน้องอยู่หน้าเวทีนะครับทำเอาทำเอาแบบว่าโอ้โหหลายคนอึ้งกันไปเลย และก็วินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโชว์จบนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็สลายตัวกันไปอย่างแบบว่าน่าตกใจจนพิธีกรเนี่ยได้ประกาศว่าพ่อพ่อแม่แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่ก่อนนะครับนะทุกคนได้เรียกพ่อพ่อแม่แม่กลับมา นี่คือพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ น้องทำให้แฟนคลับเนี่ย ไปเจอได้ตลอดเวลาจริงๆ ไม่ว่าจะอยู่ในห้างหรือแม้กระทั่งลงจากรถตู้นะครับ ถือว่าเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดคนดูได้อย่างอยู่หมัดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนพ่อโจคือสุดยอดมากๆ plan งานให้ลูกสาวไว้เป็นอย่างดี นี่คืองานมินิคอนเสิร์ตไปร้องเพลงโชว์ตัวสวยๆบนห้างครับทุกคน นี่คืออีกหนึ่งเลเวลที่เราอยากเห็นอีกหนึ่งงานที่เราอยากเห็นนะครับหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับกับทางด้านไลฟ์ของผู้จัดการมะเดี่ยวก็บอกว่าอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปแสดงอยู่ที่ภาคเหนือบ้าง เพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยที่ภาคเหนือก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องดูในเรื่องของ เวลาคิวจังหวะแล้วก็ plan ในเรื่องของการเดินทางเนาะเพราะว่าภาคเหนือเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ใกล้เลยก็คือไกลอยู่เออนะครับทุกคนก็ มารอติดตามกันว่าอุ๋งอิ๋งจะได้ไปเชียงใหม่หรือว่าเชียงรายหรือว่าไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไปทางด้านภาคเหนือเนี่ยเมื่อไหร่เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยโอ้โหติดตามไปอย่างแน่นอนครับตอนนี้ถือว่าน้องเนี่ยดังมากๆแล้วก็ดังเร็วมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะแล้วก็งานนี้ถือว่าเป็นงานที่เราเพิ่งเคยเห็นเนาะทุกคนกับคือมันจะเป็นแบบน่าจะเป็นเวทีแล้วก็อุ๋งอิ๋งก็จะน่าจะไปแบบเล่นกิจกรรมแจกของรางวัลกับเถ้าแก่น้อยอะไรประมาณนี้ครับทุกคนเนาะแล้วก็แบบไปร้องเพลงสวยๆ entertain พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีเสร็จแล้วก็รับมาลัยกลับบ้านสวยๆเก๋ๆนะครับนี่คืองานที่ที่อุ้มอิ้มอยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วที่อุ้มอิ้มเนี่ยได้มีโอกาสไปงานเนาะร่วมกับคนลูกทุ่งเนี่ยอย่างที่อุ้มอิ้มไปก็จะเป็นแบบพี่ตรีชัยณรงค์ น้องนันอนันต์อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเท่าที่ได้ได้ไปนะอ่ามีอยู่สองท่านนี้แหละที่อิมเคยไปร่วมงานแล้วก็อิมก็ไปเป็นแบบว่า commentator ให้กับกิจกรรมของการแบบว่ามาประกวดร้องเพลงอ่ากับคนลูกทุ่งนะครับก็พี่ตรีชัยณรงค์ก็จะเป็นแบบเนี่ย ก็จะร้องแบบหล่อๆ entertain คนดูไม่กี่เพลงนะครับแล้วก็แจกของรางวัลพอพอเป็นแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็มาถ่ายรูปด้วยกรีดการ์ดห้างเนี่ยโอ้โหคนแบบ ทั่วทุกสารทิศนะครับยืนอยู่บนห้างอยู่ชั้นสองชั้นสามเพื่อที่จะดูพี่ตรีชัยณรงค์อุ๋งอิงก็จะเป็นแบบนั้นนะครับทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับแล้วก็ตอนนี้สามงานแล้วและอุ้มอิ่มสัญญาเลยว่าหนึ่งในสามงานนี้นะครับอุ้มอิ่มอยากจะไปแล้วก็อยากจะไปเห็นอยากจะไปมันเป็นเหมือนงาน Meet and Greet เหมือนกันนะทุกคนขนาดย่อมๆเหมือนกันที่อุ๋งอิงเนี่ยจะได้ไปโชว์ตัวอะไรแบบนี้นะครับทุกคน นะน่าติดตามมากๆครับน่าติดตามมากๆเนาะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเลยสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับนะขอให้ปังๆดังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับก็ถือว่าโอ้โห นี่เป็นวงการหมอลำนะทุกคนไม่ใช่วงการศิลปินแต่อุ๋งอิงคือทำให้มันมีงานแบบนี้ขึ้นมาได้กับวงการหมอลำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเห็นเนาะก็จะมีเป็นแบบ ถ้าหมอลำหรอเป็นใครที่ในช่วงยุคนึงที่แบบกระแสแรงๆเลยก็น่าจะเป็นเต้าหยอง เต้าหยองเนี่ยมีงานโชว์ตัวในห้างบ่อยด้วยนะครับช่วงที่น้องแบบ โอ้โหกระแสแรงในตอนนั้นก็คือแบบเต้าหยองก็อันนี้อุ๋งอิงก็คือแบบก็น่าจะเป็นงานประมาณนั้นนะแต่งตัวสวยๆไปโชว์ตัวร้องเพลงเหมือน feel ดาราครับทุกคน นะฮะ เป็น feel ดาราประมาณนั้นนะครับเนาะ ตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ จองโปรอ่าขนรักแร้กันอยู่นะที่กลางกังนัมคลินิกนะทุกคนนะ โอ้โห แฟนคลับเนี่ยให้การตอบรับดีจริงๆเนาะ อันนี้น้องกำลังไลฟ์อยู่กับ อ่า แม่เฟิร์นนะครับ น้องกำลังไลฟ์อยู่กับแม่เฟิร์น แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีการแบบว่า แจกนะครับ แจก แจก แว็กรักแร้ เออ นะครับ น่าจะเป็นฟรีนะ ทุกคนลองเข้าไปดูนะ ตอนนี้ก็ยังไลฟ์อยู่ นะครับ พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อ่ะ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับอุ้มข่าวกระแสด้วยเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจครับ ให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ปังๆดังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปเด้อลูกสาว เนาะ ทุกคนรอเลยอ่ะ งานในห้างนี่แหละ คืออยากเห็นมากๆ ห้างแตกแน่นอนนะครับเนาะ นะครับ อุ้มเชื่อว่าห้างแตกแน่นอนนะครับเนาะ ทุกคนรอติดตามเตรียมรอเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ใครเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเนาะ แล้วก็วันที่สองนี้บอสโจก็จะมีการเสวนากับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ แล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็จะเดินทางไปวันที่สามนะครับ ไปเจอพ่อโจในงาน อ่า อบรมโซเชียลนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ในวันนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รักทุกคนครับ